สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมฟุก KRsmartCar นะครับวันนี้นะครับผมเราก็มีรถมานำเสนอให้กับลูกค้านะครับผม1คันนะครับเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะครับผมปี 2020 เริ่มจดทะเบียนใช้งานปี 2021 นะครับเรามาเปิดราคากันที่ 459,000 บาทนะครับผมราคานี้เดี๋ยวมีจัดโปรโมชั่นให้ท้ายคลิปนะครับผมและส่วนของรถคันนี้นะครับจะให้ออปชั่นหรือว่าให้ความสวยงามมาขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันได้เลยนะครับดูที่โฉมด้านหน้ากันนะครับว่าเขาดีไซน์มาให้แบบไหนบ้างในตัวของ Yaris Sport รุ่นนี้นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะให้ไฟตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมให้ไฟตั้งแต่ด้านข้างนะครับยาวมาเลย เนี่ยยาวไปจนสุดตรงนู้นเลยนะครับ ไฟตาก็คือเขาก็จะเป็นระบบ Daylight นะครับจะเป็น Daylight ยาวไปจนสุดด้านหน้าเลยนะครับรับกับไฟตานะครับไฟตาที่มีมาให้ถึง6ดวงด้วยกันนะครับให้ข้างละ3ดวง นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นงานโครเมียมในนี้ ในนี้ก็คือจะเป็นงานโครเมียมสุดมาตรงถึงโคมไฟแล้วก็ต่อมาที่กระจังหน้าด้วยนี่เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยคือสีมันก็จะเริ่มเป็นเทาๆลงไปถึงสีดำนะครับอันนี้คือเป็นการดีไซน์ของเขาที่ให้มานะครับพอมาเป็น กระจังหน้านะครับพอเป็นสีดำปุ๊บเขาก็จะมีสเกิร์ตชุดแต่งนะครับผมจะเป็นสเกิร์ตดำทีนี้แหละมันก็จะดูรับกันทั้งหมดเลยเพราะว่าตรงนี้เขาดีไซน์มาให้เป็นสีเป็นเทาเข้มนะครับผมเป็นเทาเข้มเป็นเมทัลลิกออกไปทางนู้นแล้ว นะครับมันก็จะดูกลมกลืนกับสีดำ เพื่อที่ว่าจะได้ตัดกับสีตัวรถเป็น สีแดงนั่นเองนะครับ นี่ลายยาวมาถึงด้านนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวก็ถือว่าชอบนะครับผมดีไซน์ที่ว่าเขาให้มาในโฉมนี้นะครับ ส่วนของฝากระโปรงนะครับก็คือจะเป็นสีเดิมๆบางๆนะครับผมแต่ถ้าคุณลูกค้าสังเกตดีนะครับก็คือเนี่ยเขาจะเป็นสันฝากระโปรงนะครับเนี่ยจะทำเป็นสันมา มาปรึ๊บแล้วก็ด้านนี้ก็ทำเป็นสันมาปรึ๊บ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 ลงมานี้นะครับ พอดีสีเป็นเงาไปนิดนึงอาจจะสะท้อนนะครับก็พอลงมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาก็จะแบ่งมาเป็นสันนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะมารับคล้ายๆเป็นจมูก นะครับผมมารับให้เป็นสีแดงสีเดียวกับ กัน ฝากระโปรงนะครับผมแล้วก็พอมาตัดกับสีกันชนมันก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับก็ มาถึงด้านนี้เลยนี่เลยนะครับ สวยๆงามๆก็คือเนี่ยมันก็จะเป็นบ่าเป็นสันเป็นอะไรนะครับตรงนี้เขาก็จะทำมารองรับกับ คิ้วประตูด้านบนนะครับ ในส่วนของทางด้าน นี้นะครับเขาก็จะมีเป็นงานสีเป็นสีเทาๆนะครับตัดกับสีดำนั่นเองนะครับมันก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไล่ไปดูด้านนี้กันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น กระจกมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกนะครับกระจกก็คือจะเป็นกระจกดำนี่เลยนะครับผมด้านข้างก็ จะเป็นสติกเกอร์ยาริสนะครับ ไล่ยาวมาจนสุดเลยนะครับ ตัดกันได้สวยมากนะครับผมเนี่ยตัดกันได้สวยมากนะครับสีก็คือเดิมๆบางๆสวยๆรอบคันเลยนะครับผมมาดูกันทางดีไซน์ด้านหลังกันต่อนะครับผมก็คือเรื่องไฟท้ายเขาก็จะให้มาตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอธิบายด้านโน้นอีกทีนึงนะครับผมมาให้มาปุ๊บยาวมาสุดตรงนี้เลยที่แรกก็คิดว่าเขาจะมีมาให้แค่นี้นะครับแต่ว่าเขาให้มาต่อ จนในถึงฝาท้ายเลยก็ว่าได้นะครับด้านล่างก็จะเป็นสเกิร์ต เป็นสเกิร์ตลงมานะครับก็จะเป็นสีแดงอันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแล้วนะครับ ที่สำคัญรุ่นนี้เขาก็จะมีเป็นกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ พอดีเมื่อกี้ขออภัยพูดข้ามไปนิดนึงพอเขาให้ไฟตรงนี้มาสุดใช่ไหมครับเขาก็จะมีเป็นคิ้ว สีดำเงาๆนะครับเพื่อที่ว่าจะรองรับกับตัวกระจกแล้วก็พวกฟิล์มอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่ง นะครับผมด้านบนก็จะมีเป็นหมวกแก๊ปนะครับผมหมวกแก๊ปก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมต่างกับสีดำอีกแล้ว นะครับรุ่นสปอร์ตพอรุ่นสปอร์ตก็คือจะเป็นสีพอได้สีแดงนะครับสีแดงแล้วตัดกับสีดำมันก็จะดู กัดกันขึ้นมานะครับมันก็จะสวย แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อสักนิดนึงนะครับอันนี้เราก็ ให้ดูเลยก็คือตรงเนี้ยเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนก็ ถ้ามันเกะกะเราจะถอดออกก็ได้หรือว่าเวลาจะวางของเนี่ยเราก็สามารถเอาเนี้ยแขวนขึ้นมาได้นะครับผมเขาจะทำที่แขวนมาให้เรียบร้อยก็จะแขวน ในจุดตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่แขวน แล้วก็เอาลงไว้ปกตินะครับเวลาแบบคนนั่งข้างหลังจะวางของวางอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของทางด้านอันนี้ก็จะมีเป็นพวกชุดเติมลมนะครับผมชุดเติมลมนะครับอันนี้คือรถยังไม่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวอะไรอุปกรณ์ตัวไหนที่ยังไม่มีเนี่ยทางเราก็จะหามาใส่ให้นะครับแต่ถ้าลูกค้าบางท่านที่ ไม่สะดวกใช้พวกชุดเติมลมนะครับก็สามารถ เอาพวกนี้ออกเก็บไว้บ้านได้แล้วตรงนี้มันสามารถถอดออกได้นะครับผมแค่ว่าไขน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น ล้ออะไรเป็นล้อเล็กๆที่ว่าสำหรับรถอีโคคาร์นะครับเขาก็ซื้อตรงรุ่นได้เลย นั่นเองนะครับผม ก็ผ่านกันไปนะครับแล้วก็ส่วนโครงสร้างนะครับผม พอตรงนี้ก็คือมันจะเป็นสีแดงเข้มใช่ไหมครับแล้วพอมาถึงในตัวของโครงสร้างตัวถังนะครับสีมันก็จะเป็นรองพื้นและ แต่ถ้าในเรื่องสีนะถ้าผมพูดตรงไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือว่าท่านไหนที่มีความรู้ความชำนาญก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแนะนำกันได้เลยนะครับ คันนี้ก็ยังไม่มีการเคลมนะครับผมไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เพราะถ้าคุณลูกค้าได้เห็นรถเดิมกับรถประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็อาจจะได้แบบมีข้อแตกต่างนะครับเพราะถ้ารถท่านั้นก็คือเขาก็จะทำสีมาใหม่ทั้งหมดนะครับสีมันก็จะเหมือนกันทั้งหมดทีนี้คุณลูกค้าก็จะได้สังเกตได้แล้วนะครับผม และในส่วนของทางด้านล้อแม็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ15นิ้วเดิมโรงงานนะครับผมขนาดยาง195/50นะครับยางทางเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นยางใหม่ปี 2022 นะครับหรือถ้ายังไม่ถูกใจก็อยากจะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแฟชั่นก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ รอบๆก็คือจะเป็นคิ้วนะครับคิ้วโป่งล้อนะครับแล้วก็ด้านในเขาก็จะติดตั้งพวก ซุ้มล้ออะไรพวกนี้นะครับผมพวกบังโคลนบัง อะไรต่างๆนะครับที่ว่าทางศูนย์เขาติดตั้งมาให้นะครับดูแล้วถือว่าผ่านสภาพดีพร้อมใช้งานอีกยาวๆเลยครับผมและมาในส่วนของทางเรื่องระบบเชื้อเพลิงนะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์มาเรียบร้อยนะครับก็คือเติมที่พวกออกเทนก็คือเบนซิน 9195 ทั่วไปนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้สามารถรองรับได้จนถึงแก๊สโซฮอล์ E20 นะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับผมก็เติม 9195 จะดีกว่าเพราะว่าบางทีเติม E20 นานๆนะครับผมเติมใช้งานหนักๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดส่งผลกระทบต่อเครื่องยนต์หรือว่าระบบไฟอะไรต่างๆได้นะครับของทางด้านนี้นะครับก็คือเขาจะทำมาเป็นสี two-tone ตรงนี้ก็คือจะเป็นโทนดำนะครับเป็นสีดำมันก็จะรับกับพวกกระจกพวกคิ้วกันสาดไปอันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งส่วนพอลงมาข้างล่างนะครับผมก็คือสีตัวรถจะเป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟท้ายเขาจะให้ยาวมาจนสุดตรงนี้เลยนะครับก็คือจะมาพอดีกับ ฝาถัง นะครับก็ดีไซน์ก็คือสวยงามเพราะว่าตัวรถเนี่ยสีก็ไม่ได้แบบ แจ๊สขนาดนั้นนะครับผมมันก็จะรับกับไฟท้ายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านบนพอเป็นสีดำปุ๊บเขาก็จะมารับกับด้านล่างครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำแบบยาว เป็นชุดแต่ง จากโรงงานเลยนะครับที่ว่าเขาแต่งมาให้ ตัดกับสติกเกอร์สีเทานะครับจะเป็นขาวๆเทาๆก็ยาวไปจนสุดข้างหน้าเลยนะครับผมแล้วก็จากที่ ดูสีให้นะครับผมสีก็คือเดิมๆบางๆสวยๆเลยนะครับพอด้านบนเป็นโทนดำปุ๊บกระจกเขาก็เลยจะให้สีดำมาด้วยนะครับผมมีไฟเลี้ยวตรง มุมกระจกให้เรียบร้อย จนมาสุดข้างหน้านี้นะครับข้างหน้าคือจะมีเป็นคิ้วล้อ รับกับสเกิร์ตหน้าอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับของทางด้านประตูภายในกันบ้างนะครับตรงนี้นะครับเดิมทีก็คือจะเป็นงานธรรมดาก็คือเป็นงานพลาสติกทั่วไปนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เขาก็จะให้เป็นงานหนังเวลาเราขับรถไปนะครับผมก็คือแบบเอาแขนมาเท้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะนุ่มไม่เจ็บแขนนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้า central lock นะครับผมตัวกระจกข้างก็ปรับพับไฟฟ้านั่นเอง โครงสร้างแบบสวยๆกันเลยนะครับผม ในส่วนของ ด้านในก็เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับครับผม ก็ในส่วนของทางด้านเบาะด้านในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยแล้วที่สำคัญรุ่นนี้เขาให้ความปลอดภัยมาเยอะนะครับให้เท่ากับพวกรถเวทใหญ่ๆเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงลมนิรภัยก็คือเขาจะให้มาที่เบาะด้วยนะครับด้านข้างทั้ง2ด้านนะครับผมด้านฝั่งคนขับแล้วก็ผู้ที่นั่งด้านหน้านะครับ แล้วก็พวกผ้ายางพวกอะไรพวกนี้ก็ของตรงรุ่นยาริสหมดเลยนะครับ แล้วก็มีถุงลมให้ที่เสาด้านหน้าด้วยคู่หน้าด้วยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับผมก็จะมีอันนี้ก็คือจะเป็นเทาเมทัลลิก นะครับที่ตัดกับสีดำเข้ามานะครับแต่ถ้ามันท็อปกว่านี้มันก็อาจจะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับผมอาจจะมีเป็นตรงนู้นตรงนี้เป็นงานหนังหรืออะไรแซมเข้ามานะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาเหมือนทำ คือเย็บมาแล้วนะครับผมเหมือนทำมารอ <laughs> มันทำมารอรุ่นที่ท็อปกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันอย่างอื่นกันต่อนะครับว่าใช้งานอะไรกันได้บ้างนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องระบบแอร์นะครับสามารถปรับออโต้ได้ โอเคครับ แอร์แรงมากเดี๋ยวเบาก่อนหรือว่าจะปรับ manual เองก็ได้ นะครับ แล้วพอในส่วนของทางด้านเรื่องเครื่องเสียงนะครับผมขับรถไปก็กดที่พวงมาลัยก็ได้เลยนะครับเพราะมี multifunction หรือ รับสายวางสายนะครับที่พวงมาลัยได้เลย นะครับผมจอเครื่องเล่นนะครับก็จะเป็นจอทัชสกรีน เลือกฟังวิทยุฟังอะไรก็ได้เลยนะครับจะเชื่อมต่อพวก Smart Link Bluetooth อันนี้คือเป็นความสะดวกที่ว่าเขาให้มาในรุ่นนี้นะครับ ก็ไล่ลงมาดูข้างล่างก็จะเป็นช่องวางของนะครับผม เป็นช่องวางของนะครับแล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ครับผม ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ พวกชุดเบรกมืออะไรพวกนี้ อาจจะเห็นเบาะกันเริ่มใกล้แล้วนะครับก็จะเป็นตะเข็บด้ายเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับจะเป็นสีฟ้าเหมือนกันรอบคันเลยนะครับเหมือนกันรอบคันเลย รวมไปถึงด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็กว้างพอสมควรนะครับกว้างพอสมควร ฝ้าเพดานนะครับก็จะเป็นพอเป็นภายในเนี่ยเขาจะคุมโทนดำนะครับรวมไปถึงฝ้าหลังคาหรือว่าฝ้าเพดานนั่นเองก็จะคุมโทนสีดำทั้งหมดนะครับก็จะเป็นรอยเจิมจางๆที่ว่าเจ้าของเดิมเขาเจิมมานะครับ ที่บังแดดนะครับผมที่บังแดดให้กระจกมาทั้งสองด้านนะครับให้กระจกมาทั้งสองด้านแต่ว่ารุ่นนี้เขายังไม่ได้ให้ไฟมานะครับเวลาเปิดกระจกแล้วไฟจะติด เดี๋ยวต้องไปดูกันที่ตัวท็อปอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของทางด้านนี้กันต่อนะครับผม เลขไมล์ก็อยู่ที่ 92,200 กว่ากิโลนะครับผมเลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลนะครับผมแล้วก็ทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้ก็จะมีในส่วนของพวกระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็ระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับเวลาจอดไฟแดงหรือว่ารถหยุดนิ่ง ก็จะช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอีกนะครับพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังเป็นตะเข็บด้ายสีฟ้าทั้งหมด นะครับเสานี้ก็จะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเล่มในนี้ว่าจะมี อะไรอยู่บ้างนะครับได้มาครบหรือเปล่า Toyota น่าจะเป็น Toyota Voucher นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกบัตรสัมมนาคุณอะไรต่างๆนะครับ ก็มีมาให้นะครับเนี่ยพวกบัตรส่วนลดอะไรพวกเนี้ยนะครับเจ้าของท่านถัดไปก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมแล้วก็ให้เป็นเล่มของ พวกคู่มือการใช้รถยาริสนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ Toyota ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรืออะไรพวกนี้นะครับเขาจะให้มาเหมือนกันเลยเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่แล้ว จอรุ่นใหม่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมุดคู่มือรับประกันคุณภาพและเกี่ยวกับพวกการใช้ถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับในส่วนของเรื่องการรับประกันนะครับทางเราก็จะมีรับประกันให้สูงสุดที่เรื่องเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับที่3ปีหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับส่วนวารันตีศูนย์นะครับก็ยังอยู่ นะครับผมอันนี้คุณลูกค้าก็ลองไปเข้าศูนย์กันดูนะครับ โอเคก็ ภายในนะครับออปชันต่างๆผมก็ถือว่า ในส่วนของทางด้านราคาและออปชันที่เขาให้มาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าราคาสูงกว่านี้หรือว่าออปชันน้อยกว่านี้มันก็จะไม่สมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อได้เลยครับผม ในส่วนของทางด้านเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรมานะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่VVT IE นะครับเป็นเครื่องยนต์นวัตกรรม4สูบ 1,200 ซีซีนะครับที่มีมาให้กับคุณลูกค้า นะครับผมลูกสูบเท่าเดิมแต่ว่าลดซีซีลงมานะครับอัตราการเร่งก็ดีเหมือนเดิมแต่ว่า save เรื่องของระบบเชื้อเพลิงให้นะครับ ทุกส่วนต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เบรก ABS จะอยู่ด้านในจะอยู่ทางด้านของ หลังแบตเตอรี่ นะครับ ส่วนโครงสร้างพวกสีห้องเครื่องพวกนี้นะครับจะเป็นสีรองพื้น นอกจากว่าถ้ารถประสบอุบัติเหตุมาหรือมีการไปถ้ารถที่ว่ามีการปรับแต่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้ารถอุบัติเหตุรับรองว่ายังไงสีก็จะทำไม่เหมือนอย่างนี้แน่นอนนะครับ โอเคครับผมลองดูโครงสร้างกันนะครับพวกสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับผมก็ยังอยู่ครบนะครับ มั่นใจหายห่วง สำหรับคันนี้นะครับผม ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิม ซีลกาวเดิมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยววันรับรถนะครับผมทางเราก็คือจะมีการขัดเคลือบสปาอะไรให้ใหม่เดี๋ยวเราดูแลให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของทางด้านเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับผมคุณลูกค้าที่มาใช้บริการกับทางเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับทะเบียนพรบภาษีต่างๆคุณลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับผมทางเรามีบริการให้นะครับผมและยังมีเรื่องของประกันฉุกเฉินนะครับผมแถมให้กับคุณลูกค้าฟรีอีก1ปีเต็มนะครับผมก็ เราก็จะมีนะครับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดเราก็จะไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะครับผมและคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมเรามีส่วนลดให้ถึง 30,000 บาทนะครับและยังมีขับฟรีอีก90วันและก็ยังมีฟรีดอกเบี้ยให้อีก12เดือนแรกนะครับผมโปรโมชั่นแบบจุใจขนาดนี้นะครับไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้วนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งถัดไปครับผม